I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got.
เอาครับกลับมาอยู่ในเบาะแถวที่ 2 กันต่อนะครับหลังจากที่เราไปขับขี่กันมาให้ทุกคนได้เห็นคร่าวๆแล้วคราวนี้เรามาดูนะครับนั่งในเบาะแถวที่2เดี๋ยวเอาวางอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับเราเข้ามาอยู่ในเบาะแถวที่ 2 แบบนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นของรถรุ่นนี้ตอนที่เราขับเราก็พูดถึงของ sizing ไปแล้วนะครับภายในที่มีการ มีความกว้างขวางมากๆนะครับและในเบาะแถวที่2เนี่ยเขาก็แยกออกมาให้ทุกคนเห็นแบบนี้นะครับว่าเป็นแบบ captain seat นะครับแบ่งเป็นด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางมีพื้นที่สามารถที่จะเดินไปด้านหลังก็ได้นะครับแล้วก็ด้านบนที่เป็นหลังคาแบบ ซันรูฟนะครับหรือ panoramic glass roof ก็ได้แล้วแต่จะเรียกบานใหญ่ขนาดนี้นะครับก็อยู่ในตำแหน่งเหนือศีรษะเราพอดีต้องบอกนะถ้าแดดตรงหัวนี่ก็มีร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเอนนอนลงไปด้านหลังก็อาจจะหลบร้อนได้นิดหน่อยเพราะว่าด้านหลังตรงแถวที่3เนี่ยจะเป็นหลังคาทึบนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของในตัว Innova Zenix ในรุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ต้องบอกเลยนะครับว่าโดยมีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้เลยทีเดียวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับการนั่งนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตัวเบาะเราทำให้ทุกคนดูตั้งแต่ ตอนรีวิวรอบคันแล้วนะครับว่าพื้นที่เบาะเนี่ยสามารถปรับนะครับการปรับก็คือปรับอยู่ด้านข้างนะครับตัวปรับเป็นแมนนวลนะดึงขึ้นมาแล้วใช้แรงตัวเองโยกเห็นไหมครับหลุดเฟรมแล้วนะครับแต่ถ้าคนดูตอนมองจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าพื้นที่นะครับ legroom นะครับด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่แบบนี้มีความกว้างขนาดนี้แบบประมาณแบบถึง 50-60 เซนเลยทีเดียวกว้างมากๆนะครับและกล้องหน้าที่เห็นมาอยู่อาจจะติดเบาะนะครับมาซึ่งเบาะเนี้ยปรับเอนนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับเอนลงมาซะหน่อยแต่เราจะเห็นว่าในตัว legroom ต่างๆพื้นที่ด้านนี้หรือแม้กระทั่ง headroom เนี่ยมีความกว้างขวางแต่ถ้านั่งแบบนี้นะครับถ้าพี่เห็นนั่งแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะตรงๆเลยนะครับนั่งหลังเบาะแถวที่3นั่งไม่ได้เพราะว่ามันชิด ใกล้กับไอตัวเบาะ ตัวที่นั่งนะของเบาะแถวที่3แล้วนะครับอันนี้เราเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้นะครับการนั่งเบาะแถวที่3ไม่สามารถทำได้ถ้าเราปรับเบาะสุดแต่การปรับเบาะสุดแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราทำได้นั่นคือการนั่งแบบนี้เลยครับหลังจากที่เราเคยมีประสบการณ์ในตัว Lexus LM ที่เป็นรถที่ต้องบอกว่าหรูสุดนะครับสำหรับรถ MPV ขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าพอมาเป็นในเจ้าตัวของ Innova ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันใช้ได้นะความกว้างขวางแบบนี้แต่ตัวรถ ใน Innova ประตูบานหลังเปิดออกแบบปกติไม่ได้เป็นประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะครับนี่คือจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างกันทั้ง2รุ่นนี้แต่เอาจริงๆเนี่ยพี่ว่าแบบนี้ก็พอนะครับเพราะว่าพื้นที่ก็กว้างขวางนะครับแล้วก็มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะไม่ได้มีทรงสูงเข้าลานจอดรถที่ไหนก็ได้นะอันนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดความสูงเกิน 1.9 เมตรเนี่ยเริ่มหาที่จอดเข้าห้างนะครับลำบากแล้วต้องจอดข้างนอกด้วยซ้ำนะแต่ไตตัวของ Innova เนี่ยสบายความสูงนี่ไม่ได้สูงเยอะมากนะครับแล้วเข้ามานั่งเนี่ยก็มีความ โปร่งโล่งสบายอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ได้ฉลาดมากได้ชาญฉลาดเลยล่ะว่าง่ายๆเห็นไหมครับการนั่งได้แต่จุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับเรานั่งอยู่แบบนี้เนี่ย ไม่มีเสียงเตือนของ belt เลยนะครับพี่เอ๋ไม่ได้คาด belt นะครับในเบาะแถวที่2เนี่ยก็ไม่มีเสียงเตือนแต่เมื่อไหร่ที่เราคาดลองดูนะครับถ้าเราคาดแล้ว และถ้าดึงออกจะเกิดอะไรขึ้น นี่เราคาดแล้วนะครับแล้วก็ปรับเบาะมาข้างหน้าสักหน่อยนึง มันหลังมากไปแล้วดึงออกครับ แน่นอนพอเราดึงออกปุ๊บมีเสียงเตือนทันทีนะครับเอาล่ะเราก็ขออนุญาตใส่เนี่ยโอ้โหเหมือนจะระเบิดเวลาเลย เรียบร้อยครับพอเราใส่เข็มขัดคาดเข็มขัดแล้วธรรมดาเงียบเสียงเงียบแล้วแต่เราจะเห็นนะครับว่าจุดยึด belt อยู่เสา C นะครับด้านหลังเยื้องของคนนั่งถามว่าโอไหมก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่ามันสูงคราวนี้ถ้าเราเอาเด็กนั่งข้างหลังนะครับที่เป็นเด็กชั้นมัธยมต้นหรือประถมอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนสูงประมาณแบบ130 140ไอสาย belt เนี่ยน่าจะพาดคอน้องกันบ้างอะนะฮะอันเนี้ยก็ไม่ work มันน่าจะปรับได้นะครับมันก็ปรับไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ถามว่า โอเคในไซส์ผู้ใหญ่แบบนี้การปรับการยึดเบาะแบบนี้แล้วมีอะไรที่มันผิดแผกไปกว่าเดิมไหมไม่มีครับถือว่าโอเค นี่เรียบร้อยนะ นะครับแล้วก็ตัวพนักพิงอย่างที่บอกนะครับสามารถปรับได้นะครับเราก็ปรับให้มันสูงต่ำแต่ทุกอย่างถ้าสำหรับพี่เอ๋นะมีความรู้สึกว่า มันช้าไอเรื่องของการปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ยมันมีก็ดีนะแต่มันไม่ทันใจแล้วก็การพับเบาะเนี่ยมันไม่มีปุ่มเปิดแบบให้เบาะแบบ เยื่อนมาข้างหน้าแล้วพับเองอัตโนมัติ แล้วก็ขึ้นข้างหลังก้าวไปนั่งหลังไม่มีแบบนั้นนะครับมันจะต้องใช้เขานะแมนนวลมืออย่างที่บอกว่าเลื่อนไปด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ปรับไฟฟ้าที่พนักพิงแต่มันเอนได้ไม่สุดมันเอนได้เดี๋ยวให้ดูครับมันเอนได้แค่ไหน เนี่ยลองดูนะลองดูนะลองดูนะ นี่ครับ นี่คือสุดแล้ว เอนเบาะสุดก็คือนั่งไม่ได้หรอกมันประหลาดประหลาดแต่ว่านี่คือเอนเบาะสุดนะครับมันก็ แหม มันไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่แต่ว่าเอาละเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาเอาละเดี๋ยวพี่เอ๋จะลองนะครับไปนั่งหลังแถวที่3กันนะครับเอาละแล้วก็อย่างที่ให้ทุกคนเห็นนะครับพอมองจากด้านหน้าเข้ามาด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเบาะที่บอกไปว่าสามารถพับได้แบบ 50-50 ก็คือเป็นประมาณนี้นะครับและการพับเนี่ยก็จะเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้มากขึ้นแต่คราวนี้จุดสังเกตเราได้รีวิวไปตอนต้นเยอะพอสมควรในเรื่องของการปรับเบาะคราวนี้ถ้าพี่เอ๋ ข้างหน้านะครับแถวที่2มีคนนั่ง จุดที่สามารถทำให้คนนั่งหลังได้อยู่ประมาณนี้มากกว่านี้น่าจะเหนื่อยแต่คราวนี้ถ้าเราจะต้อง ปรับเบาะสมมติว่ามีคนนั่งจริงๆเนี่ย ท่านั่งของเขาให้สบายๆมันต้องเอนเบาะมามากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนี่คือเบาะด้านขวานะฮะมันปรับเอนมาขนาดนี้อันนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับมีความใกล้เคียงพอปรับเบาะแบบนี้นั่งได้นะครับข้างหลังก็นั่งได้หัวเข่าเล็กรูมก็พอดีตัวเบาะนะครับอาจจะแบบไม่ได้กว้างมากเหมือนกับเบาะแถวที่2แต่ว่าถ้าข้างหลังเนี่ยเราตั้งใจอยากจะให้เป็นเด็กนะครับหรือว่า เป็นลูกหลานมานั่งข้างหลังมานั่งเล่นนะครับอยู่ด้านหลังก็ได้และอารมณ์ของที่เด็กๆเวลาอยู่ข้างหลังเนี่ยน่าจะเกิดอาการเมารถน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยและนั่งหลังอย่างเงี้ยแล้วเจอเส้นทางที่มันโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาแล้วเหวี่ยงนะครับตัวรถมันเหวี่ยงเนี่ยจะอาจจะทำให้ข้างหลังเนี่ยมีความรู้สึกได้ว่าแบบ เวียนหัวนะครับหรือเมารถได้อันนี้ต้องระวังไว้นะครับเห็นไหมครับตัวรถเวลามันโยก ซ้ายโยกขวาเนี่ยถึงแม้เรานั่งหน้าตอนรีวิวตอนแรกรถมันไม่โคลงเอนนะครับในด้านหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่า นั่งแล้วแบบ ตัวจะโยกซ้ายโยกขวาจะโคลงเคลงหรือเปล่านะครับนี่ต้องระวังด้วยแต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ ขับนั่งรถนั่งหลังดีกว่าใครที่เป็นคนที่ชอบนั่งหลังบ่อยๆแล้วเวียนหัวบ่อยๆหรือเมารถบ่อยๆเนี่ยขอให้นั่งแถวที่2ครับแถวที่2เป็นตำแหน่งในการนั่งที่ดูโอเคที่สุดแถวที่3นี่ต้องเป็นวัยรุ่นซะหน่อยคึกๆหน่อยนะครับจะนั่งได้ยาวๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติแบบนี้เนี่ยเราอาจจะสัก ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง ลงไปจอดเข้าปั๊มน้ำมันแวะกันสักทีหนึ่งแต่ถ้าเราเดินทางท่องเที่ยวอย่างที่บอกแบบนี้นะ การขนสัมภาระด้านหลังนี่ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนี่ย เราติดกับตัวประตูฝาท้ายบานท้ายแล้วเห็นไหมครับแต่ที่เรานั่งคุยกันอยู่ทุกคนนั่งคุยอย่างเงี้ยจุดหนึ่งที่เพจสังเกตได้นะครับความเร็วที่เราวิ่งกันอยู่ประมาณ50 60 70เนี่ย เสียงลม ด้านหลังตรงบานเนี่ย ไม่มีเข้ามาเลย เราคุยกันมาขนาดนี้นะครับพี่เอ๋ไม่ได้ยินเสียงลมด้านหลังเข้ามาให้หวีดหวิวเราจะเจอรถบางคันนะครับที่เป็นในสไตล์แบบ5ประตูแบบนี้เป็นแบบแฮชแบบนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่า มีเสียงลมหวนนะครับม้วนนะครับหรือเสียงลมหวีดๆเข้ามาตามร่องประตูแต่ว่าในตัว Innova Zenix เนี่ยไม่ได้ยินเลยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับแล้วก็ด้านบนมีไฟให้นะครับอันนี้ก็เอามาช่วยส่องสว่างเวลากลางคืนอันนี้ดีนะบอกเลยนะครับในรูปทุกคนอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ย จะ ไม่ได้กว้างขวางเท่ากับในเบาะแถวที่2หรือเบาะหน้าด้วยนะมันจะมานั่งชิดๆกันแบบนี้คือนั่ง3คนอาจจะเหนื่อยแต่ว่าตัวเบาะเองก็ไม่ได้มีที่เท้าแขนมีให้ด้านข้างด้านข้างเนี่ยจะมีช่องวาง ขวดน้ำหรือแก้วน้ำให้ถึงข้างละ 2 ใบนะครับ เท่ากับว่าข้างหลังเนี่ยแถว 3 มีตำแหน่งวางขวดน้ำถึง 4 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวระบบดูดอากาศแอร์หลังเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีอยู่ตรงด้านข้างของตัวรถ ถ้าเราเปิดพัดลมแรงเนี่ยมันจะมีเสียงดูดแรงมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเรื่องที่อยากจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าในเบาะแถวที่ 2 และเบาะแถวที่ 3 ของใน Innova Civic เนี่ยสามารถนั่งได้จริงและกว้างขวางมากๆนะครับ และก็ยังมีฟังก์ชันที่ดูทันสมัยนะครับ ไม่ได้ล้าเลยนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของหมอนต่างๆ ที่มีมาให้การพับเบาะต่างๆ ที่มีมาให้ดูโอเคมากๆ เอาล่ะ ใครที่ดูตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายปิดคลิปกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับในตัวของ Innova Zenix ครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ